สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชมโครงสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ จะพามาชมเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเนาะค่ะที่กำลังคิดอยากจะสร้างโครงสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะด้านกว้างนี่กว้างเก้าเมตรเด้อค่ะพี่น้องเด้อด้านหน้านี่เด้อค่ะส่วนด้านยาวนะคะพี่น้องด้านยาวนี่ยาวสิบสามเมตรเนาะค่ะเนาะเอื้อยคะใส่งบประมาณไปแล้ว เท่าใดคะเอื้อย
แสนหนึ่งนี่ล่ะ
แสนหนึ่งเนาะค่ะแสนหนึ่งนี่รวมรวมค่าสร้างบ่เอื้อย
ยังบ่ทันแล้ว รวมเบิด
รวมเบิดเนาะค่ะค่าสร้างนี่แยกออกมาประมาณ
แต่ค่าดินถมนี่บ่ได้รวม
อ๋อค่าดินถมบ่ได้รวมเนาะค่ะเนาะก็คือแต่โตโครงสร้างบ้านเนาะ ก็คือว่าค่าสร้างนี่หลายปานใดเอื้อย
ค่าสร้างนี่เขาเอาเสาละ พันสอง
เขาเอาเสาละพันสองเนาะค่ะเนาะ
หมื่นหนึ่งหมื่น
ค่ะ
หมื่นห้าบ่
เสา ประมาณหมื่นหาเนาะเอื้อยเนาะ ค่าวัสดุเด้อเอื้อย
ค่าวัสดุ จากแล้ววันนี้
กะพี่น้องก็ลองหักออกเด้อค่ะแสนหนึ่งลบหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนาะเอื้อยเนาะค่ะเป็นทรงโมเดิร์นเนาะเอื้อยเนาะ มีเสาจากต้นค่ะเอื้อยนี่
สิบห้า
สิบห้าต้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะเสาด้านหน้านี่เสาด้านหน้านี่สูงประมาณสามเมตรเด้อค่ะพี่น้องเด้อด้านหน้านี่นะคะส่วนเสาเสาทั้งเบิดนี่ประมาณสูงประมาณสี่เมตรนะคะก็คือรวมด้านที่ฝังลงดินน้ำเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝังลงดินนี่ก็คือห้าสิบเซนนะคะพี่น้องก็เป็นสี่เมตรพอดีเนาะค่ะเนาะก็คือ นะคะมีอยู่สิบห้าต้นเนาะเอ๋ยเนาะเสาเนาะ ค่ะมานี่สันไทยนี่สันไทยนี่ซื้อเบิดจักบาทเอ๋ยประมาณจักบาท
เกือบสามหมื่น
เกือบสามหมื่นเนาะค่ะเนาะนี่รวมรวมเทข้านบ่
เทค่านั้นให้เอง
เทข้านเทเองเนาะค่ะเนาะก็คือเฮ็ดแต่โคโตโครงสร้างบ้านบ่รวมเทข้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะแต่ละ แต่ละห้องนี้นะคะพี่น้องแต่ละห้องนี่ก็สิมีพื้นที่ประมาณเก้าตารางเมตรเด้อค่ะเด้อมีจักล็อกก็เอื้อยหนึ่งสองสามสี่ห้ามีอยู่หกล็อกนะคะพี่น้อง ก็คือว่าจะเฮ็ดเป็นบ้านเนาะเอื้อยเนาะ จะเฮ็ดจักห้องนอนค่ะเอื้อยนี่
ของเดียวนะ
จะเฮ็ดแค่ห้องนอนห้องเดียวเนาะค่ะแล้วก็ห้องน้ำห้องครัวเนาะเอื้อยเนาะในโตนะคะ สร้างเพิ่นสร้างดนปานใดคะเอื้อยใส่เวลา
โอ้คุณใช้เวลา หาหกหมื่นล่ะสร้างเพิ่นไว้ขนาดนั้น
อ๋อห้าหกมื้อเนาะค่ะเนาะ อ๋อใส่เวลาประมาณห้าหกมื้อใส่บ่ใส่เวลาบ่โดนเนาะ
เวลาตัวเอง
ค่ะ
มันหลายคน
สร้างนี่ก็ สร้างนี่เพิ่นก็เป็นสร้างในหมู่บ้านเนาะเอื้อยเนาะ
ในหมู่บ้าน
ค่ะ สร้างในหมู่บ้านเฮาเด้อค่ะเด้อบ่ได้เพิ่นเพิ่นบ่ได้รับงานต่างจังหวัดดอกเนาะเอื้อยเนาะค่ะรับแต่ในหมู่บ้านนะคะพี่น้อง
เป็นในหมู่บ้าน
ค่ะ ก็ เดี๋ยวตรงตรงที่เพิ่นต่อดังขึ้นนะคะพี่น้องต่อดังขึ้นก็สิประมาณห้าสิบเซนนะคะตรงนั้นเนาะ วันนี้หลังคานี่ยื่นออกมาประมาณเมตรหนึ่งนะคะพี่น้องเด้อหลังคาที่ยื่นออกมานะคะ ก็ ถือว่าหลังใหญ่เติบค่ะพี่น้อง ในงบประมาณเพียงแค่หนึ่งแสนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้าเนาะค่ะเนาะ กว้างเก้าเมตรนะคะ เป็นทรงโมเดิร์นนะคะหลังคาสองสเต็ปเนาะค่ะเนาะหลังคามีโตบานแล้วก็ยืนมาด้านหน้าเนาะค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็ได้พามาชมโครงสร้างบ้านในงบประมาณหนึ่งแสนบาทนะคะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเด้อค่ะที่กำลังคิดอยากจะเฮ็ดโครงสร้างบ้านนะคะ อาจจะสงสัยว่างบแค่แสนหนึ่งนี่สามารถสร้างได้บ่นะคะแสนหนึ่งนี่สามารถสร้างโครงสร้างบ้านได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับมื้อนี้อ้อยก็ต้องขอบคุณเอื้อยเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ